วันนี้เรามาเจอกับแบรนด์น้องใหม่นะครับ ที่มาแรงมากๆในปีนี้นะครับ Dryheartsun Denim Admin Battz Video Review นะครับสำหรับ episode นี้เรามาพบกับแบรนด์น้องใหม่ที่ถือว่ามาแรงมากๆนะครับของเฟดแมนท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแบรนด์นั้นก็คือ Dryheartsun Denim นั่นเองนะครับผม สำหรับแบรนด์ Dryheartsun Denim นะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมได้มา review นะครับก็จะเป็นโมเดลถือว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่มาแรงมากๆนะครับหนึ่งในสามโมเดลนะครับของแบรนด์ที่เป็นล็อตแรกของแบรนด์นะครับล็อตนี้ก็จะเป็นล็อตชื่อรุ่น Reset นะครับยี่สิบสอง ออนซ์นะครับก็รายละเอียดจะเป็นผ้าน้ำหนักยี่สิบสอง ออนซ์นะครับที่ถือว่าเป็นการทอที่หนักหนาและนุ่มใส่สบายนะครับก็จากการได้ลองใส่ก็ถือว่าใส่ดีมากๆนะฮะแล้วก็งาน cutting งานเย็บค่อนข้างเนี้ยบมากๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำงานออกมาได้ดีมากกระดุมทำใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ detail cutting จุดอื่นๆก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ทำออกมาได้สวยงามเกินราคามากๆนะครับสำหรับจุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของทรงของกางเกงนะครับที่ใส่ออกมาจะทำให้คนที่ใส่ดูขายาวแล้วก็ขาสวยแล้วก็ ทำออกมาเพื่อการปั้นเฟดโดยเฉพาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail กางเกงตัวนี้กันเลยนะครับ แกะกล่องออกมาตัวนี้จะเป็นผ้า deep blue นะครับเป็นผ้าน้ำเงินสีเข้มนะครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนพี่จำเจ้าของแบรนด์จะรู้ใจผมนะเลือกได้ ปักเป็นสีเทานะครับทำออกมา ลงตัวมากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยบอกว่าชอบชอบกางเกงที่ตัดได้สีเทามันสวยดีนะฮะสำหรับ detail cutting ด้านในนะครับผมทำเป็นรูปดูด้านด้านในในโพสต์ก่อนหน้านี้ไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็เรามาดู detail คร่าวๆเดี๋ยวจะมี insert ภาพให้ดูชัดๆนะครับด้านหน้าด้านหลังสำหรับสายเฟดแมนนะครับ ไม่ต้องกังวลสำหรับเรื่อง detail ผ้าแล้วก็ cutting ที่ทางแบรนด์ได้จัดทำให้นะฮะหายห่วงแน่นอนเพราะว่าแบรนด์นี้ทำมาเพื่อปั้นเฟดโดยเฉพาะนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับแบรนด์ Dryheartsun นะครับรายละเอียด detail ยังไงเดี๋ยวไปดูกันในโพสต์อีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ admin Battz ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ